สำหรับชาวราศีตุลนะครับนะจะทำบุญอะไรดีนะครับในเดือน มกราหกแปดนี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะเอาไว้เป็นไกด์ไลน์แล้วกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าทำบุญเกี่ยวกับ ทางการแพทย์นะครับอาจจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์นะครับนะทางการแพทย์หรือว่าบางคนเนี่ยนะชอบที่จะร่วมสร้างโรงพยาบาลเนี่ยไม่ใช่ว่าไปนะ ทุ่มทุนกันเป็นล้านนะไม่จำเป็นนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเราโอนไปในเรื่องของโรงพยาบาลใหม่ๆที่อยากจะสร้างโรงพยาบาลเนี่ยนะครับก็ได้นะห้าบาทสิบบาทนะครับนะอิฐทุกก้อนนะทรายทุกกำเนี่ยนะปูนทุกถุงเนี่ยนะครับแหมก็ถือได้ว่าร่วมสร้างโรงพยาบาลนะบางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ได้นะสำหรับชาวราศีตุลนะครับนะในปีนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดไพ่ด้วยว่าเอ๊ะมันจะเสริมผลบุญนะด้านไหนของชาวราศีตุลนะครับนะเขาบอกว่าทางการเงินนะมันจะทำให้การเงินของชาวราศีตุลเนี่ยแหมมันคล่องเนื้อคล่องตัวนะทำอะไรเนี่ยนะก็ มั่งมีสีสุขนะครับบางทีเนี่ยที่ผ่านมาเราเองเนี่ยทำมาต้องเยอะยังไม่เห็นผลกลใดทั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับแม่มันมาผลิตผลเนี่ยตอนที่เราสร้างบุญเนี่ยนะช่วงนี้นะครับอ่ะถัดไปนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับในมกราหกแปดนะครับนะ เรื่องของเทียนนะเรื่องของแสงสว่างนะครับแสงสว่างเนี่ยนะตีความได้หลายรูปแบบนะครับ จะเป็นในเรื่องของการบริจาคค่าไฟก็ได้นะครับหรือว่าการให้ความรู้ก็ได้นะในเรื่องของการให้ความรู้นะ ก็เรียกว่าอาจจะทุนการศึกษาเนี่ยเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับเณรนะหรือว่าทุนการศึกษาเด็กก็ได้นะครับได้อยู่นะครับอะไรที่ว่ามันส่องแสงสว่างนะเออแต่ผมมองว่าจะเป็นพวกค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็ ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดถือว่าถูกโฉลกเลยทีเดียวนะครับการทำบุญครั้งนี้เนี่ยทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยโอ้โหมีโอกาสพบกับความสำเร็จนะไพ่เดอะสตาร์เนี่ยขึ้นมานะครับคุณคิดสิ่งใดเนี่ยบางทีเนี่ยมันผลิผลนะครับนะเออมันเหมือนกว่าจะ สร้างมาต้องนานอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมันมาผลิผลเนี่ยนะในช่วงห้วงปีนี้นะครับในเดือนนี้ ก็ลองดูนะครับเออผมว่าราศีตุลอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็จะได้ไปทำเนาะอ่ะสุดท้ายท้ายสุดของชาวราศีตุลนะครับแม่ มาเป็นของมีคมเลยทีเดียวนะครับของมีคมเนี่ยแนะนำว่าเป็นในเรื่องของ เอ่ออาจจะเป็นพวกเอ่อ อัฐบริขารนะเอาไว้เป็นแบบพวกมีดโกนนะของมีคมนะน้ำยาขัดห้องนงห้องน้ำนะแปรงถูพื้นอะไรเงี้ยสำหรับเอ่อ คนที่เขามา ทำงานที่วัดนะครับแล้วเขาก็จะได้มีเอ่อเขาเรียกอะไรอะของเอาไปขัดถูวัดหรือว่าบางทีเนี่ยคุณบอกโอ้โหไม่มีอะไรไปถวายเนี่ยเราไปขัดห้องน้ำวัดเนี่ยนะก็เขาบอกว่าการงานก็จะดีนะครับมันจะนำความสุขความเจริญมาให้คุณเนี่ยอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ลองดูนะอาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ลองดูนะชาวราศีตุลผมก็เป็นกำลังใจให้นะผมก็ชาวราศีตุลอยู่เช่นเดียวกับท่านนะครับยังไงก็ขอให้ชาวราศีตุลเนี่ย มีความมั่งคั่งร่ำรวยและก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ